คิดลบคงจบตั้งแต่ยังไม่เริ่ม คิดหารคงเพิ่มอะไรไม่ได้ คิดคูณบางทีก็มากไป แต่ถ้าคิดบวกด้วยใจสุขได้ตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแบ๊วพักยก ยี่สิบสี่ ทีเด็ดคืนหมาหอนช่องเจ็ดสีนะคะ
ตัวเองวันนี้ มันก็ดีที่สุดแล้ว รู้สึกดีที่ได้ใช้ทุกลมหายใจเพื่อใครสักคนกับเรื่องราวที่โหดร้ายทำให้เราเข้าใจใจคน ไม่เคยเสียดายเวลาที่พยายามหาตัว
เรททีเด็ดเจ็ดสีล่าสุด คู่ที่หนึ่ง เรทเปิดไปที่เหล็กกล้าเป็นต่อ ห้าสี่ ส่วนคู่สอง เรทเปิดไปที่ทศกัณฐ์เป็นต่อ ห้าสี่ และคู่สาม เรทเปิดไปที่ชูซับเป็นต่ออยู่ สิบเอ็ดแปด และคู่เอกมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรทเปิดไปที่พรเสน่ห์เป็นต่ออยู่ ห้าสี่ ต้องขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ นะคะ ผู้สนับสนุนรายการ น้องแบ๊วสวัสดีค่ะ ทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอน อาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่หนึ่ง เหล็กกล้า โต้งตลิ่งชัน วันนี้เจอกับเพชรอดิศักดิ์ เอ็มยูเดน คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ เรทเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่ออยู่ ห้าสี่ คู่นี้ยอมรับว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับน้ำเงินนะคะ แต่ดูจากข้อมูลการชกของเจ้าเหล็กกล้าโต้งตลิ่งชัน มุมแดงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะชนะน็อกและแพ้น็อกนะคะ หนูจะเล่าให้ฟังค่ะ เคยแพ้น็อกเจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมา แล้วก็มาแพ้น็อกเพชรสมัยตุลาสิบเก้านะคะ แล้วก็มา แพ้น็อกเข็มเพชรสอพงษ์อมร แล้วก็มาชนะน็อกเพชรปิยะเกียรติจอมบึง แล้วก็เคยชนะน็อกยกสองเจ้าศักดิ์สยามสิทธิ์บอลสกลนะ และชนะน็อกยกสองสมานทองสิงห์สมัย ที่หนูเปรียบเทียบสถิติตรงนี้ให้ฟัง คือหนูจะบอกว่า นักมวยตัวนี้น่าจะมีอาวุธหรือลำตายนะคะ ให้ลุ้นนาทีทองได้ค่ะ คู่นี้บอกตรงๆหนูไม่ค่อยรู้จักมวยคู่น้ำเงิน รู้สึกว่าเขาจะรายการไม่ต่อเนื่องนะ ดูหน้าตาแล้วน่าจะเก๋าเหมือนกัน เก๋าไม่เท่าไหร่แต่รายการไม่ต่อเนื่องนะสิ คู่นี้ออกชอบไปที่แดงนะ เรทเปิดเป็นต่อ ห้าสี่ เจ้าเหล็กกล้า ต่อผิวหล่อภักดีหรือเหล็กกล้า โต้งตลิ่งชันนะคะ ไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยสูงยาว วงในมีเข่าแหลมแทงเจ็บนะคะ วงนอกมีขวางหน้า บนมีศอกสับมีต่อยหมัดออกสวนนะ จากฟอร์มการชกนะดูแล้วสถิติการ นับน็อกการถูกน็อกเยอะมาก น่าจะเป็นมวยที่มีอาวุธลำหักลำโค่นลำตายหรือลุ้นนาทีทองได้ค่ะ ก็ออกชอบไปที่มุมแดงนะคะจะเป็นฝ่ายชนะ แต่เรื่องหัวใจยังไม่กล้าการันตีนะคะเพราะ น้องยังเด็กอยู่อาจจะมีหัวใจรั่วได้ถ้าโดนหนักๆ คู่นี้ฟันธงค่ะ คู่ที่สองทศกัณฐ์ช้างนครศรีเจอกับแก่นเหล็กสอโชคมีชัยนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ เรทเปิดไปที่ ทศกัณฐ์นะคะ เป็นต่ออยู่ ห้าสี่ ค่ะ ทศกัณฐ์นะเป็นนักชกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรพอๆกันนะ เจ้าแก่น เหล็กสอโชคมีชัยสูงกว่าหนึ่งเซน ทศกัณฐ์เป็นมวยมาจากท่าสารานครศรีธรรมราช น้ำเงินก็ศรีธรรมราชนะ วันนี้ใต้กับใต้เจอกันค่ะ การผ่านมวยแก่นเหล็กสอโชคมีชัยดูดีกว่านะ เจ็ดสิบ ครั้ง เจ้าทศกัณฐ์แค่ สี่สิบ ครั้งเองค่ะ วันนี้เป็นมวยเข่ากับมวยเข่าเจอกัน เจ้า ทศกัณฐ์ซ้อมที่สอภูมิพัฒน์วันนี้เจอกับสอโชคมีชัยนะ สองค่ายนี้ก็ ใหญ่ทั้งคู่นะคะ แต่เสียงเชียร์หนูมองว่าสอโชคมีชัยนะ บรรยากาศดังกว่าเวลาที่มวยชกนะคะ พิกัด ชกของคู่นี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ น้ำหนักปล่อยๆของแก่นเหล็กอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลนะ น้ำหนักเวทเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ วันนี้ไม่ได้ชกในเวทตัวเองค่ะ ไลฟ์สไตล์การชก แดงเป็นมวยเข่าเปิดเกม แข้งซ้ายหน้าเตะหนักแรงปล้ำตีแข็งแกร่ง บู๊ดุดันเข้าออกรวดเร็วกว่า วันนี้เจอกับแก่นเหล็ก เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธหลากหลาย ปลายมีฮึด คู่นี้ชอบส่วนตัวคือชอบเจ้าของค่ายนะคะ สอโชคมีชัย พี่ตู่สอโชคมีชัยค่ะ อันนี้ชอบจริงนะ ก็มองแล้วอบอุ่นดูรักนักมวยนะคะ เสียงเชียร์ก็สนุก ดูรวมๆแล้วน่ารักดี หนูก็เลยเลือกชอบน้ำเงินนะคะ เจ้าแก่นเหล็กสอโชคมีชัย ก็ชอบนักมวยตัวนี้อยู่แล้วด้วย ก่อนที่พี่ๆจะตัดสินใจนะ ว่าจะเลือกตามหนูหรือจะสวนนะคะ ก็ดูให้จบค่ะ หนูเอานักมวยสองคนนี้นะมาเปรียบข้อมูลให้เป็นทางเลือกเอาเองเลย ว่าจะไปทิศทางไหน ความคิดหนูมองว่าการผ่านมวยดีๆเก่งๆ เจอแต่ละคู่ต่อสู้เกรดดีๆที่มีชื่อเสียง น้ำเงินยังตกเป็นรองนะ ทศกัณฐ์ดูดีกว่า เจอแต่มวยดังๆที่พูดชื่อขึ้นมาแล้วเรารู้จักอย่างเช่น เพชรตาเสือสอวังเสือ โชคดีแม็กจันดี หรือจะเป็นพลอยขาวสอสละชีพ วันวิเศษลูกบ้านใหญ่ และวุฒิกรดาวดังช่องเจ็ด และช่องอื่นๆที่พูดชื่อขึ้นมาแล้วเราต้องรู้จัก ส่วนแก่นเหล็กสอโชคมีชัยก็จะเจอจำพวกสีเพชรเอกเมืองนนท์ เจอกับเพชรอันดา อิเล็กกรุ๊ปอะคาเดมี่ หรือจะเป็นโรเล็กวอปัญญาไว หรือฟ้าจรัสสอเดชพันธ์ และมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ค่ะ ทีนี้รู้แล้วชอบใครก็ใส่ไปเลยค่ะ ส่วนหนูหนูชอบไปที่เจ้า แก่นเหล็กสอโชคมีชัยนะ เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธหลากหลาย ปลายมีฮึดดูรูปร่างลักษณะแล้ว ดุดันน่าจะแข็งแกร่งนะคะ ไฟที่ผ่านมาโชว์ไว้สวยค่ะ วันนี้จะชนะ เลทเปิดไปที่แดงเป็นต่ออยู่ ห้าสี่ คู่ที่สามรองคู่เอก ชูทรัพย์สอสละชีพ วันนี้เจอกับมังกรบูมเด็กเซียน คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ เลทเปิดขยับขึ้นมาต่อเป็น สาม สอง มาทวนประวัติอีกครั้งนะคะน่าจะเป็นนักชกต่างศึกต่างสายหรือเปล่า ชูทรัพย์ปกตินะคะชกอยู่ที่คู่เอกนะวันนี้มาชกคู่สามลดขั้นมาหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะคะแต่หนูดูสถิติการเจอคู่ต่อสู้นะ มองว่าชูทรัพย์นี่เจอแต่มวยคู่เอกนะระดับชกคู่เอกส่วนเจ้า มุมน้ำเงินยังเจอมวยที่แบบว่าเกรดอัพลงมาอีกนิดนึงอ่ะ เจ้า ชูทรัพย์ดูดีกว่าค่ะชูทรัพย์เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเท่ากันกับเจ้ามุมน้ำเงินนะคะการผ่านมวยดีกว่า ห้าสิบเอ็ด ครั้งส่วนน้ำเงิน สี่สิบห้า ครั้งค่ะมุมแดงเป็นมวยขวาทำการฟิตซ้อมที่สอสระชีพ ส่วนน้ำเงินนะเจ้ามังกร บูมเด็กเซียนทำการฟิตซ้อมที่พยัคฆ์ภูดิน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะคะ ชูทรัพย์ไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงเหลี่ยมเชิงดีบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแฝดพี่กับตวงทรัพย์นะคะ เกรดชกระดับคู่เอกมาแล้วนะคะส่วนมังกรบูมเด็กเซียนนะมีไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเจาะยางเปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกแรงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีหลากหลายกว่านะคะเป็น นักชกไล่เลี่ยกันแต่ว่าดู ดูเหมือนเด็กกว่านะคะห่างกันแค่สองปีค่ะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะหนูก็ชอบไปที่เจ้าชูทรัพย์นะเขาชกเจอแต่มวยคู่เอกระดับพวก ที่ชกคู่เอกทั้งนั้นนะคะ ดูดีกว่าเยอะคู่นี้เรทเปิดไปที่ชูทรัพย์นะคะแล้วเป็นเจ้าถิ่นด้วยของถ้าสาวสารชีพนี่สีเสื้อหน้าเสือกรรมการชอบนะคู่นี้ มุมแดงชูทรัพย์จะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธง เรทล่าสุดเช็คเวลาสี่ทุ่มวันนี้นะคะขึ้นขยับมาเป็นต่อสามสองแล้วค่ะตอนนี้ คู่เอกเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะเอาเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงศ์มาเจอกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะ เพชรมรกตเคยชนะคะแนนพันศักดิ์ววันทวีที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีมาแล้วก็มาชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรหกเก้าสุราษฎร์นะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีก็แบบสูสีนะล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนเดโชปอบริลักษ์ที่ศึกเวทีเจ็ดสีนะคะส่วนเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เคยชนะน็อกยกสามเจ้ามังกรทองที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็มาแพ้คะแนนน่ารักสจโต้งปาจีนล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนา มาฟังประวัติมุมแดงอีกครั้งนะคะก็เป็นคู่เปลี่ยนแปลงเจ้าเพชรมรกต ศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นะคะเป็นนักชกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูงรูปร่างดูดีนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเป็นมวยมาจากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ แปดสิบ ครั้ง เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะคะทำการฟิตซ้อมที่ศักดิ์บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะแม่หน่อยเป็นผู้ดูแลค่ะ ก็น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลนะคะเวทที่ชกแล้วเก่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะ ไลฟ์สไตล์การชกนะคะ เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง หมัดศอกออกแรงนะคะ ไอ คิว หลักเหลี่ยมเทดีนะคะ แต่หนูมองว่าความกระหายของเขาดูเป็นรองนะ สูสีมาดูแบบ ไม่ค่อยมีลูกฮึดอะลูกฮึดเป็นรอง เจ้าพรเสน่ห์นะ พรเสน่ห์เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะ ตัวเตี้ยกว่าแต่ได้หนา เป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัด นครศรีธรรมราชนะคะ เป็นคนใต้ค่ะ เจอกับมวยอีสาน การผ่านมวย หกสิบ ครั้งนะ ดูน้อยกว่า ทำการฟิตซ้อมที่สอ โชคมีชัย หรือสอภูมิพัฒน์ หนูก็เพิ่งสังเกตว่า สอภูมิพัฒน์มาชกกันหรือเปล่าคู่สองอ่ะ หัวเรือใหญ่คนเดียวกันหรือเปล่าพี่ตู่ เป็นนักชกมุมน้ำเงินนะคะ มีไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าแทงแหลมปั้งตีแข็งแกร่งออกหมัดหนักศอกเยอะๆดีนะคะ เป็นขุนเข่าตังเม ลูกฝีมือความเร็วหลักเหลี่ยม มองดูเป็นรองนะ แต่มีลูกขยันลูกตื้อนะคะ ลูกแบบพยายามลูกกระหายชัยชนะ หนูมองว่ากินกันที่ลูกนี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตสวนแม่หน่อยนะ เรทเปิดไปที่เจ้ามุมน้ำเงินนะเป็นต่ออยู่ ห้าสี่ ค่ะ หนูเช็คมาจากคนรู้จักนะคะ มวยน้ำมวยคนนี้ซ้อมรออยู่นานแล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่หมดแน่นอนถึงหมดก็แบบ มีแรงในการฮึดอะ ก็ดีกว่าแบบว่า พอจะแพ้แล้วแบบ ยอมไม่ง่ายอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีโอกาสพลิกชนะ เลือกเล่นมวยขยัน มวยเร็ว มวยตื้ออะดีกว่าค่ะ วันนี้สวนแม่หน่อย เงินกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะแม่ ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ สรุปทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอนอาทิตย์นี้นะคะ คู่ที่หนึ่ง ออกชอบไปที่มุมแดง เจ้าเหล็กกล้าโต้งตลิ่งชันนะคะ มวยตัวนี้มีลำหักลำโค่นลำตายนะคะ มีโอกาสลุ้นนาทีทองไม่ถูกน็อกก็ได้นับน็อกนะคะ ส่วนคู่สองนะคะ ออกชอบไปที่แก่นเหล็กสอโชคมีชัยนะคะ มวยคู่นี้ไม่รู้ว่าใจพี่ใจน้องหรือเปล่าเพราะว่า ตู่สอโชคมีชัยเจ้าของค่ายมวยนะ เขาก็คุ้นเคยกันนะสองค่ายนี้ ส่วนคู่สามนะคะ ออกชอบไปที่ชูซับ ดูดีกว่าเยอะค่ะ เรทเปิดเป็นต่อถึงสามสองขยับขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนคู่เอกนะคะ คู่เปลี่ยนแปลงหนูออกชอบไปที่เจ้าพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ ดูมีลูกขยันกว่า ตื้อกว่า แล้วก็ลูกกระหายกินกันตรงนี้ค่ะ ฟันธง พักยกยี่สิบสี่ พักยกระบบออโต้ เล่นง่าย การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตี แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ มีแอดข้างหน้า เน้นเลยนะคะ มีแอดข้างหน้า พี เค สองสี่ ง่ายๆค่ะ แอด พี เค สองสี่ พักยก สองสี่ พักยกคุณภาพสำหรับน้องแบ๊ว ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ